โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเกมฟรีนะคะ เมื่อกี้มันกระตุกหน่อยนะคะ โอเค ถ้าเรากินเบอร์เกอร์มันจะอ้วนนะคะ เราต้องกินแตงกวาเยอะๆนะคะ เราก็จะเลือกทรงผมแบบมัดนะคะ โอเค แล้วก็กระโดดเด้งดึงตุง เอาผมสีชมพูนะคะ โอเค เออเยอะๆครับกินเบอร์เกอร์ครับกินเบอร์เกอร์ โอเคนะคะ เราก็จะเลือกแต่ผักอย่างเดียวนะคะ ถ้ากินเบอร์เกอร์จะอ้วนค่ะ เราก็ใส่ชุด maid เลย นี่อ่ะโอ้โหโอเคชนะแล้วค่ะ โอ้แล้วก็จะมีโฆษณามาคั่นนะคะ คือโฆษณาไม่ชอบมากที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็กดข้ามไปนะคะ แล้วก็กดกากบาท แล้วก็กดนะคะว่าจะได้เงินกี่บาท ว้าว ได้คูณสาม เราก็เดินตรงไปนะคะ เดินตรงไปเลย โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ให้กินแต่ผัก วันนี้เราจะเอาผมแบบปล่อยบ้างนะคะ ผมนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ อ่า กินผัก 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 อืม กินผัก อร่อย เอาผิวสีน้ำตาลแล้วกัน แล้วก็ถ้าวิ่งล้างลื่นนี้มันก็จะผอมนะคะ แต่เราผอมอยู่แล้ว เราก็วิ่งทำไมไม่รู้นะคะ เราก็จะกินแต่ผัก โอเค ใส่ชุดอย่างนี้ โอ้ผิวสีไข่ ผิวสีไข่ โอเค นี่ เย่ แล้วก็จะมีโฆษณามาคั่นอีกแล้วนะคะ โอเค แล้วก็กดกากบาทไปนะคะ แล้วก็กดไป แล้วก็กดกากบาทอีกทีนะคะ แต่รอก่อนนะได้แล้ว แล้วก็กดนะคะ ว่าเราได้เงินกี่บาท โอเค เราก็เดินตรงไปนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ